มาแพ็คออเดอร์กันค่ะ วันนี้มิ้นใช้เป็นกล่องชมพูพาสเทลกับฟ้านะคะ เป็นกล่อง cute ๆ เรามาเลือกเทปกันค่ะ เทปที่เลือกเป็นน้องก้อนเมฆนะคะ และออเดอร์วันนี้ก็มีอยู่ 3 บ้าน ซึ่งนะคะขอบอกเลยว่าโปรนี้เนี่ยออกดีมากๆ ซึ่งมิ้นเหลืออยู่ติดตัวแค่ 10 ก้อนสุดท้ายแล้วนะคะ จากสต็อก 1,000 ก้อนค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็การ์ดขอบคุณทางร้านเนี่ยหมดนะคะ แต่ลูกค้าก็จะได้กล่อง cute ๆ แล้วก็สินค้าที่เราตั้งใจห่ออย่างดีเลยค่ะ โปรนี้นะคะ 320 บาท 10 ก้อนด้วยกันนะคะทุกคน บอกเลยว่าลูกค้าซื้อไปตุนเยอะมากๆ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ
แกฉันหลงรักลูกค้าแบบนี้มาก คือลูกค้าคนนี้นะคะ ก็ได้ตามจาก TikTok พันไปสั่งของกับพันนะคะ ลูกค้าก็ได้สั่งเป็นคัตเตอร์จิ๋วก้อนเมฆสีฟ้า1อันนะคะ ลูกค้าคือโอนไวมากเลยนะคะ สั่งปุ๊บโอนปั๊บคือลูกค้าน่ารักมากๆนะคะ พันอยากเจอลูกค้าแบบนี้สัก10คนนะคะ ก็ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตาม TikTok พันแล้วก็ขอบคุณที่มาอุดหนุนพันนะคะ
ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองล่าสุดมีน้องคนหนึงทักมาสั่งของคิดว่าน้องคนนี้น่าจะไปหลายร้านและน้องแคปรูปมาเอาอันนี้ค่ะเอาอันนี้ค่ะเอาอันนี้ค่ะ ทางเราจะรวมยอดให้ก็ถามว่าโอนหรือเก็บปลายทางดี น้องยังไม่ตอบทางเราก็ยังเงียบอยู่สักพักน้องบอกว่า cancel นะคะเปลี่ยนเป็นอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะแทน ทางเราก็สรุปยอดให้ใหม่แล้วก็ถามว่าจะโอนหรือเก็บเงินปลายทาง มาสักพักอีก cancel นะคะเปลี่ยนเอาอันนี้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 แทน ทางเราก็เลยถามว่าเอายังไงคะเพื่อความชัวร์ สรุปน้องบอกแม่ค้าไม่อยากขายเหรอ ก็ตอบไปสิ มึงไม่ได้ปะแล้วมาวีนอย่างเงี้ย ทางเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยพร้อมค่อยซื้อก็ได้นะ น้องบอกว่าก็อยากได้แต่ไม่มีเงิน หนูดูคนนี้
อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งละแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เมียมาจะพกเขามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นโสดหล่อจริงหน้าปริงหน้าบอดหล่อจังหน้าหนังยังสนนะถ้ามีรีโมทจะกดเอามาคนเดียวเสียดายจริงเที่ยวไม่น่ พกมาด้วยเอ้ยฮิฮิฮิ พกเมียมาด้วยเหรอจ๊ะพกเมีย
วันนี้มาแพ็คของกันค่ะ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้คือเทป เครื่องปริ้นจิ๋ว แล้วก็ตาปั๊มโลโก้ค่ะ ตาปั๊มโลโก้ของมะปางจะมี 2 แบบนะคะ ไว้ปั๊มด้านในกล่องกับด้านหน้ากล่องค่ะ ทุกกล่องมะปางจะให้การ์ดกับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นการ์ดขอบคุณ เป็นการ์ดหน้าหลังค่ะ แล้วก็เทปนะคะ จะใช้เป็นเทปของแบรนด์ตัวเองเลยค่ะ ออเดอร์ลูกค้าส่วนใหญ่จะสั่งเป็นทั้ง 3 กลิ่นเลยค่ะ กุหลาบลาเวนเดอร์เสลดพังพอน เพราะว่าอยากลองทั้ง 3 กลิ่นพอได้ไปก็ชอบกันทุกคนเลยค่ะ แล้วก็การ์ดที่มะปางใช้นะคะ จะใช้เป็นการ์ดหน้าหลังค่ะ ลูกค้าสามารถเอาไปใช้ต่อได้นะคะนำไปใช้ตกแต่งฝาผนังหรือว่าโต๊ะก็ได้ค่ะ น่ารักมากๆเลย ใช้ผักตบชวาในการกันกระแทกนะคะ แล้วก็มี bubble อีกหนึ่งชั้นค่ะ ช่วยกันความร้อนแล้วก็กันกระแทกได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ไม่ได้ถ่ายตอนแพ็คของมานานมากเลยค่ะ ทุกคนก็เลยอยากมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ตั้งใจมากๆเลยค่ะ ตั้งใจแพ็คทุกๆออเดอร์เลยค่ะ ลูกค้าได้ไปก็รู้สึกเหมือนได้ของขวัญนะคะ แล้วก็เห็นถึงความใส่ใจของเราค่ะ ติดตามด้วยนะคะ
วอนนะคะ คนที่เห็นคลิปนี้ ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยว่าเห็นคลิปนี้อยู่ เพราะล่าสุดคือโดนปิดกั้นอีกแล้วทุกคน และประเด็นคือ ฉันทำงานใน TikTok ขายของใน TikTok ลูกค้าตามมาจากใน TikTok ได้ตัวแทนได้ลูกค้าจากในแอปนี้ แต่โดนปิดกั้น กูจะขายยังไง ถามว่าใน IG ขายได้ไหมขายได้ แต่ส่วนใหญ่กูขายใน TikTok ทำคลิป ลงคลิปก็ลงใน TikTok ไม่ลงคลิปถี่ลงวันละคลิปสองคลิป บางทีก็วันเว้นวัน ปิดชื่อลูกค้าก็ปิดแล้ว โดนปิดอีก กูทำอะไรผิดอีกตอนนี้คืออยู่ในสมองว่าทำอะไรผิดอีก ก็รบกวนนะคะ ใครที่เห็นก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็ใจให้หน่อย อยากรู้ว่าโดนปิดอีกหรือเปล่า
โอ้ที่รักและพิเศษของฉันก็คือเธอนะ
ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันคงมีความหมาย
ก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป
พลังวิเศษของเธอ ก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กัน
ในวันที่เจอปัญหา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีส่ง6บ้านไปดูบ้านแรกกันค่ะ บ้านแรกนะคะน้องได้จัดเป็นโปร 3 ชิ้น ราคารวมส่งเก็บปลายทางและถูกมากๆค่ะ บ้านที่2นะคะ น้องได้จัดเป็นโปร 8 ชิ้นค่ะ ราคารวมส่งเก็บปลายทางและถูกมากๆเหมือนกันค่ะ ของแถมก็ให้แบบจุกๆไปเลย บ้านที่ 3 มาสั่งเป็นโปร 7 ชิ้นค่ะ ราคารวมส่งเก็บปลายทางแล้วถูกมากๆค่ะทุกคน ไปบ้านต่อไปกันเลย บ้านนี้นะคะ มาจัดโปร10ฟรี1จัดเป็นน้องบราวนี่ไปด้วยนะคะ 2 ชิ้น บอกเลยราคารวมส่งเก็บปลายทางและถูกมากๆค่ะ บ้านนี้นะคะมาเติมสต็อกไป 30 ชิ้น บอกเลยว่าขายดีมากๆ ขายไม่ถึง 1 อาทิตย์ก็มาเติมของแล้ว เห็นไหมทุกคนว่ามันขายดีมากๆ ก็ได้แถมของแถมแล้วก็ตารางออมเงินไปให้ตัวแทนได้ออมเงินกันนะ บ้านนี้นะคะมาเปิดบิล30 ชิ้นค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นตัวแทนกับพิมพ์ บอกเลยว่าขายดีสุดๆ ไปปิดกล่องกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะไดฟูกุเหลือ 3 ไส้นะ มีไส้ช็อกโกแลต ชาเขียวแล้วก็ถั่วทองนะคะ จะมาอีกทีวันที่ 4 พฤศจิกายนเลยนะทุกคน วันพรุ่งนี้และวันที่ 28 งดส่งของนะคะ ชั่วคราวนะทุกคน เพราะว่าต้องไปฉีดวัคซีนแล้วก็เดินทางกลับนครพนมนะคะ ใครที่สั่งจองไดฟูกุนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ พิมพ์จะแถมตารางออมเงินไปให้ 1 แผ่นนะ ต้องรอของนานเลยนะคะ รอบนี้ วันที่ 30 เจอกันนะคะ สุ่มแจกน้องตารางออมเงินกับสมุดออมเงินนะคะ ใครที่ยังไม่ร่วมเล่นสนุกกันนะคะ ก็ไปร่วมเล่นสนุกกันเยอะๆนะคะ พิมพ์รอแจกอยู่นะ
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok มาแพ็คของจีบลูกค้ากันค่ะ เลือกใช้กล่องที่สวยงามแข็งแรงทนทาน แล้วก็เลือกสกอตเทปสวยๆให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าประทับใจ ใส่ของแถมลงไปนิดหน่อยแต่เอ๊ะ จะน้อยกว่าร้านนั้นหรือเปล่านะ โอเคค่ะ แถมอีก แถมอีก ใส่อีก ใส่อีก ใส่เข้าไปอีก
มาแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาแพ็คพัสดุนะคะ มีทั้งหมด2กล่องนะ อันนี้จะเป็นของคลิปเมื่อคืนนะคะ เพิ่งจะเอามาลงนะคะ นี่เลยนะ บ้านแรกจะเป็นของคุณชนิตยานะคะ บ้านนี้เอาเป็นยางรัดผมแล้วก็เทียนหอมนะคะ ก็มานับของแล้วก็เอาไปใส่กล่องกันเลยจ้า นี่เลยนะคะ ใส่ลงไปในกล่องแล้วก็ใส่ของแถมลงไปเลยนะคะปีโป้รสนี้อร่อยมากๆเลยนะ ทุกคนมันเป็นรสพีชนะคะ ทั้งหอมแล้วก็อร่อยเลยนะ แต่ว่าราคาแอบแพงนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนก็เอามาแถมให้เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันอร่อยมากๆเลยนะ นี่แหละค่ะบ้านที่2นะคะจะเป็นของคุณกัญญารัตน์นะคะ บ้านนี้นะคะ ก็เป็นลูกค้าประจำเลยนะ ให้งบมาทั้งหมด250 บาทนะคะ ก็หักค่าส่งแล้วก็จะได้ของประมาณนี้เลยนะ คือได้ของเยอะมากๆเลยนะคะ มีสครับไปด้วยนะ ก็จะใส่กระดาษฝอยนะคะ กลัวสครับแตกนะ เพราะว่าสครับไปถึงมือลูกค้าแล้วแตกเยอะมากๆ แต่เขาก็คืนเงินให้นะคะ
คลิปนี้ก็มาแพ็คของกันอีกแล้วค่ะหายไปกับแพ็คของประมาณไม่กี่วันหรอกนะ เห็นตรงนี้มุมมันแบบสวยแสงกำลังดีก็เลยมานั่งแพ็คตรงนี้นะคะ ตอนแรกกะจะทำเป็น ASMR นะคะ แต่ว่าแบบมันก็2 นาทีเลยอะ กลัวลูกค้าจะเบื่อก็เลยทำแบบเดิมนะคะ แต่ว่าแสงมันสวยมาก ใครอยากให้เราแบบถ่ายคลิปแพ็คของแบบ ASMR ก็บอกได้นะคะ ลูกค้าคนนี้เนี่ยสั่งเป็นสติกเกอร์ไดค่ะ30 แผ่น เม็ดมาร์ก20 เม็ดนะคะ จากนั้นก็นำน้องลงกล่องกันเลยค่ะ ของแถมก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะลายละ2แผ่น แล้วก็ tattoo นะคะ2แผ่นมีของแถมเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ พาน้องลงซองกันเลย แล้วก็พาไปลงกล่องกันเลยค่ะ ใส่การ์ดขอบคุณแล้วก็โรยเม็ดโฟมเพื่อความน่ารักกรุบกริบนิดนึง คือแบบเราซื้อกล่องมาแบบผิดนะคะ แบบไม่ต่างหน้าแต่ก็น่ารักดี บ๊ายบาย
อันนี้มีลูกค้าขอมานะคะ ก็คือลูกค้าอยากให้แพ็คลง TikTok ให้ กล้าขอมาก็จัดไปเลยค่ะ อันนี้ลูกค้าจะสั่งเป็นละลายสิวแล้วก็สบู่ไพเย็นก้อนใหญ่เลย ความจริงทางร้านจะแถมตาข่ายตีฟองให้ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ของเกลี้ยงเลยรอของเข้าอยู่ ส่วนลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากให้แพ็คลง TikTok ให้ก็สามารถแจ้งได้เลยนะ
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok มาใช้เสียงนี้จีบลูกค้ากันค่ะ มาลองใช้เสียงนี้ทำวิดีโอแพ็คของให้ลูกค้าสนใจกัน ให้ลูกค้าเห็นถึงความใส่ใจของร้านค้า กว่าจะส่งได้1ออเดอร์เราพิถีพิถันกันสุดๆ อยากให้ลูกค้าเปิดพัสดุมาแล้วประทับใจ หวังว่าจะชอบกันนะคะ
แม่ค้าออนไลน์คนไหนเป็นบ้างคะ การที่เราได้แพ็คของนะคะ แล้วยิ่งมีกล่องพัสดุน่ารักน่ารักหรือเทปติดกล่องพัสดุน่ารักน่ารักแบบนี้มันทำให้เราอยากแพ็คของมากขึ้น คือไม่รู้ว่าเราชอบไปคนเดียวหรือเปล่าแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าการทำงานของเรามันน่าทำมากขึ้นของไปเพลินๆอัดคลิปไปเพลินๆแบบนี้นะคะ ค่อยมีชีวิตชีวาหน่อยนะทุกคนแม้ว่าออเดอร์เราจะน้อยก็ตาม แต่ไม่เป็นไรเราสู้ มาจ้าออเดอร์นี้นะคะ ลูกค้าสั่ง3ม้วนถึงกับต้องหั่นกันไปเลยสิคะ ไปทั้งที่ยังมีพลาสติกแบบนี้เลยนะ ลูกค้าจะได้มีกิจกรรมทำมากกว่าแกะกล่องพัสดุนะคะ คือได้แกะพลาสติกออกจากเทปด้วยนะคะ ทุกคนห่อหุ้มกันไปแบบ baby น้อยเลย ปิดกล่องไปอยู่กับแม่ใหม่ของหนูเลยนะจ๊ะลูกๆ เป็นเด็กดีแล้วก็อย่าเสียงดังนะ เด็กๆจากบ้านเราเป็นเด็กดีค่ะ คุณแม่เสียงเบาไม่ค่อยงอแงนะคะ
Say hi ครับทุกคนวันนี้มาแพ็คของออเดอร์ลูกค้าซื้อสดกันครับ อยากจะบอกว่าซื้อสดของแถมก็แน่น ๆ ประมาณนี้เลยนะครับหยิบกันแบบว่ามันมือเลยนะคะทุกคน7 plus ตอนนี้มีโปรซื้อสดอยู่นะครับผมก็เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับเป็นเครื่องประกันร้าน1 ปีดูแลตลอดการใช้งานเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมกล่องพัสดุกันครับ สต็อกแน่นมากดูจากด้านหลังได้เลย ก็เอ็มจะใช้ลายสกอตเทปนี้นะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมาก ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาห่อ bubble กันครับ นี่ห่อให้แบบว่า2ชั้นเลยครับ ทุกกล่องก็ตั้งใจแพ็คสุดๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดผ่อนหรือว่าปิดยอดนะครับ ก็ตั้งใจแพ็คสุดๆเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ก็ติดเทปทั้งสองข้างเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราเอาน้องมาลงกล่องกันครับ พร้อมของแถมจุกๆจากทางร้านนะครับนี่ขนาดซื้อสดนะครับแถมจุกมากเลย เยอะมากของแถมก็คือแบบต้องมีใจฟูบ้างแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวเรามาเตรียมปิดกล่องกันนะครับ แอบเห็นหัวเอ็มในคลิปด้วยนะครับผมก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาชม
โมโกวาโกนิซุมิตะ ช่วงนี้มีใครอินกับ Squid Game บ้างคะ ฟ้านี่อินมาก แต่บอกกันเลยนะคะว่าไม่เกี่ยวกับคลิปนี้เลย แค่อินเฉยๆ มาเข้าเรื่องในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ออเดอร์นี้นะคะเป็นของลูกค้าเครดิตผ่านค่ะ บอกเลยว่ายอดเหลือเป็นหมื่น อะมีใครเห็นตัวเครื่องบ้างคะอยู่ตอนต้นคลิปเลย บอกเลยนะคะว่าพอร์ตร้านฟ้าเนี่ยฟ้าแถมอะแดปเตอร์กับ earpod แล้วก็ของแถมเนี่ยมูลค่าถึง 3,000 บวกๆเลยทีเดียว ตอนแพ็คไปใจก็เต้นตุบตับตุบตับว่ากล่องจะพอหรือเปล่า ทุกคนว่ากล่องจะพอไหมคะ อีแม่ค้าใส่ของไปใจก็เต้นตุบตับตุบตับตื่นเต้นมาก อ่ะมาดูกันว่าพอหรือเปล่า สรุปก็คือ ไม่พอ ไปต่อกันคลิป 2 ค่ะ หากล่องใหม่แป๊บ